ต่อไปนี้นะครับ map Animal ผมจะเลิกทำแล้วนะ คือเลิกทำจริงๆแล้วนะ แต่ว่ายังฟาร์มอยู่ ส่วนคลิปก็จะลงเป็นเกมอื่นแทน Animal ผมจะเลิกทำแล้ว เลิกทำจริงๆรอบเนี้ยคือผมจะไม่ทำคลิปที่มีเกี่ยวกับ Animal อีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่วันนี้ ส่วนเกมอื่นในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ที่รู้ Animal คือผมจะไม่ทำแล้ว แล้วก็ผมจะหายไปค่อนข้างจะนานเลย ตั้งแต่วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันแล้ว แม้แต่คลิปสั้นๆ หรือถ้ามีอารมณ์ก็อาจจะลง ก็แล้วแต่เนาะ คือมันทำรายได้ไม่ได้อยู่แล้วอะ่ะ ก็นั่นแหละ ก็ผมจะไม่ทำคลิปที่เกี่ยวกับข้องกับ Animal อีกต่อไปแล้ว แต่ว่ายังมีโอกาสเจอผมในแมปอยู่ แต่คือนั่นแหละ ไม่ทำแล้ว ก็คือแมป Animal ผมจะไม่ทำอัปเดตหรืออะไรแล้ว เล่นเหมือนเดิม มีโอกาสเจอเหมือนเดิม แต่ก็จะหายากนิดนึงนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้แหละ